ครับผมเก่งคนเมืองแพร่ เค เค ฟาร์มนกเขาใหญ่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับมารีวิว ตามคำเรียกร้องนะครับพะเนียด ไม่ใช่พะเนียดดิกิ่งบ่วงอ่ากิ่งบ่วงนะครับไม่ใช่พะเนียดเนาะว่ากันไปกิ่งบ่วงนะครับกิ่งบ่วงของพี่จ๋าสายล่าครับของพี่จ๋าสายล่าเนาะแล้วก็ผมจะมารีวิวแบบว่า กิ่งบ่วงนะครับอันนี้เป็นหนึ่งทางแล้วก็พร้อมกับกระโจมเนาะกระโจมสำหรับใส่ติดตั้งกับไอ้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าประมาณไหนประมาณไหนเนาะ นี่ครับก็อู้ไทยกำเมืองกำกับบัวากันเด้อ หนังกันเนาะ มันเนี่ยกิ่งบ่วงนี่ก็คือเป็นรูปแบบของเขาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับพับก็ประมาณนี้เนาะมันพับได้มันพับได้เพราะว่า เราแค่เอาใส่กับสลักที่เขาทำให้มาเนาะ นี่ก็ ขั้นต้นเลยอ่ะนี่ก็คือเป็นกิ่ง เนาะเป็นกิ่ง เป็นกิ่งที่ว่า ให้ให้นกเขาเหยียบเนาะให้นกเขาเหยียบประมาณนี้ เป็นกิ่งคอนอะคอนนก นี่ครับให้นกเขาเหยียบเนาะประมาณนี้ นี่ครับก็นิ่มๆแบบนี้เนาะความยาวของเขานี่อยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเดี๋ยวกระโจมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูทีหลังนะครับ ความยาวของเขาอยู่ที่ประมาณหกสิบห้านะครับหกสิบห้าวัดจนมาถึงไม้นี่เลยนะครับ แต่แค่คอนของเขาจริงๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ ห้าสิบเจ็ดไอตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ วัดมาถึงนี่ประมาณหกสิบห้านะครับหกสิบห้าเนาะ นี่ครับก็ประมาณนี้ นี่ครับนิ่มๆยังไงก็โดน นี่ครับ แล้วก็ ถ้าใครที่ว่าไม่ไม่มีกระโจมนะครับไม่มีกระโจมเขาก็จะใส่กิ่งมาให้นะครับก็เป็นกิ่งของ นกเหยียบเนาะไอ้จะเป็นกิ่งแบบนี้แต่ผมสั่งมาแบบว่าไม่มี อันนี้เนาะเป็นแบบมีกระโจมมีกระโจมติดตั้งนะครับมีกระโจมติดตั้งสำหรับท่านที่ว่าไม่มีนก ไอ้ นกเกาะกิ่งเนาะก็จะใช้เป็นนกพะเนียดใส่กระโจมนะครับใส่กระโจมเราสามารถติดตั้งใส่ตรงนี้นะครับนี่ครับถ้าใครที่ว่าอันนี้ก็ไปดัดแปลงใส่กิ่ง อีกก็ได้ก็แล้วแต่ให้นกเกาะแต่ผมสั่งเป็นกระโจมมาก็ แค่เป็น ไม่ใช่สั่งพี่จ๋าสายล่าส่งมาส่งมาให้ครับส่งมาให้ก็จัดไปนะครับจัดไปเดี๋ยวจะจัดไอตัวมันหมานให้นะครับไอเป็นคลิปสวยๆให้พี่จ๋าได้ชมได้ เอฟ ซี ให้ได้รับชมได้ดูกันเนาะคลิปสวยๆเนาะให้ชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่ก็ เดี๋ยวผมจะใส่กระโจมตรงนี้เนาะที่จริงมันจะมีกิ่งเนาะอย่างที่ผมว่ามีกิ่งให้นกเหยียบให้นกเกาะให้นกต่อของเราอะได้อยู่อ่าอันนี้คือว่าเป็นกลไกของเขาเนาะก็กลไกผมไม่สามารถบอกได้เนาะก็แล้วแต่ อันนี้เนาะ ตามใจช่างเขาเนาะ ผมก็ได้แค่รีวิว ให้ดูเฉยๆว่าประมาณไหนประมาณไหนเนาะก็เป็นความคิดของเขา ก็ไม่อยากไปล่วงล้ำก้าวก่ายของเขาเนาะเรามีหน้าที่เล่นก็ว่าประมาณไหนประมาณไหนผมจะส่งแต่คลิปที่ว่าคนที่ว่า แบ่งแบ่งไปนะครับผมจะส่งคลิปการขึ้นการอะไรไปให้ต่างหากเลยนะครับว่ามันขึ้นอะไรระบบอะไรยังไงเนาะสำหรับคนที่ว่าแบ่งไปนะครับผมไม่สามารถบอกราคาในหน้าที่นี้ได้เนาะใครที่ว่าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้โดยตรงใน มุมล่างซ้ายมือของท่านขวามือของผมนะครับนี่นะครับตามข้างล่างนี่เลยนะครับกดตรงนี้เอยไม่ใช่กดนี่ครับขึ้นมา ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ท่านก็ ไปพิมพ์ไปค้นหากันเลยนะครับมีทั้งแอปเขียวแอป ฟ้าแอป มีหลายแอปอยู่นะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะแกะไอ้ตัวนี้ดูนะเอามาประกอบให้ดูนะครับประมาณไหนเอาระบบก่อนดีกว่าอ่าการขึ้นระบบเนาะการขึ้นระบบของเขาก็ ไม่ยากครับ สำหรับคนมือใหม่ยากงงอ่าแต่ผมส่งคลิปให้อยู่แล้วแต่สำหรับผมเล่นมาแล้ว ขึ้นไม่ยากครับแป๊บเดียว นี่ครับจับตรงนี้ข้างครับ เหมือนกับประคองอ่ะประคองแล้วก็ ลูดตัวนี้ไปให้สุดนะครับลูดตัวนี้ไปให้สุดใครที่ไม่เคยเล่นก็จะยากจะลำบากหน่อยแต่เป็นการ เก็บการเฉลยอะไรนี่สุดยอด เนาะระบบนี่เป็นระบบใหม่นะครับเป็นระบบใหม่ เป็นระบบใหม่ใครที่ว่าสั่งไปเมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นระบบเก่านะครับอันนี้แกปรับปรุงมาเป็นระบบใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ เราพยายามดึงสายดึงอะไรไปให้ไม่พันไม่อะไรกันเนาะมันเป็นกลไกของเขานะครับมันเป็นกลไกของเขา ผมไม่สามารถบอกได้เนาะ ว่าประมาณไหน ก็ ใครที่ว่ามีไอเดียมีอะไรก็ลองทำใช้ทำอะไรกันนะครับแต่ว่าผมบอกไอเดียเขาไม่ได้ความคิดของเขาเนาะ บางท่านโอ้ยไม่เห็นบอก มันบอกไม่ได้ครับเป็นความคิดของเขาครับไม่ใช่ความคิดของผม ช่างเขาบอกมาเราก็บอกตามครับ ไม่ใช่ของผม แก ช่างเป็นคนจังหวัดโคราชนะครับช่างเป็นคนจังหวัดโคราชนะครับ คนจังหวัดโคราชแล้วก็มาอยู่ชัยภูมินะครับ มาอยู่ชัยภูมิ การขึ้นการอะไรเนาะเดี๋ยวนะครับ จะประมาณนี้ ที่จริงมันขึ้นไม่ยากครับแต่สำหรับการเก็บเฉลยเรา ถือไปตรงๆเต็งๆอย่างนั้นก็ นกป่ามันก็เห็นครับเราต้องไปซุ่มทำแล้วก็ขึ้นจบนะครับ สำหรับ ใครที่ว่าอยากเสียบกิ่งอะไรตรงไหนแล้วก็ไปเจาะใส่ลวดกลมลวดอะไรเนาะสำหรับเสียบกิ่งเสียบอะไรไปจินตนาการกันเอาเองครับ เพราะว่าบางครั้ง จะเจาะจะอะไรเสียบไปให้จะเจาะจะอะไรไปให้มันก็ไม่ได้บางคนเขาก็ เจาะ ขวาง ของผมเดี๋ยวจะมาเจาะแล้วก็เสียบเอง ใส่ที่เสียบเอง ครับการขึ้น ผมก็จะขึ้นให้ดูคร่าวๆเนาะขึ้นให้ดูคร่าวๆให้ดูเห็นเป็นพอประมาณนะครับถ้าใครที่ว่าแบ่งของผมไปผมจะส่งคลิปการทำการขึ้นไปให้เต็มๆเลยนะครับอ่านี่ผมทำแค่ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่าประมาณไหน หมาแน่นอน อันนี้ตัวนี้ อย่างที่ผมใช้เนาะแล้วก็ ไอ้ นะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วอย่างที่ ยางครับยางเราสามารถใช้ยางในรถมอเตอร์ไซค์ใช้อะไรได้หมดนะครับไอ้ตัวนี้ใช้จะเป็นใช้หนังยางมัดแกงอะไรรวบกันเยอะๆมัดจะให้มันตึงมันมันแข็งมาอะไรกว่านี้ก็ได้เนาะแต่แค่นี้มันก็จบแล้วที่จริงนี่ครับยางนี่ครับสามารถใส่ยางหนังกระติกยางยิงปลาอะไรได้หมดครับนี่ครับสามารถดัดปรุงดัดแปลงอะไรได้เนาะ นี่ครับนี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับลองให้ดูเลยครับนี่ครับติดนะครับ ติดอุ้ย นี่ครับ นี่ผมแตะตรงกลางๆนี่นะครับส่วนมากนกมันจะเกาะไปปลายนี่แน่นอนความยาวทำไมถึงยาวถึงขนาดนี้ทำไมไม่ทำสั้นแค่นี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อน โอ้ยติดมือก็ออกยากอยู่นะ ความหมายของเขาหมาแน่นอนครับอย่างที่ในคลิปผม อันนี้เนาะ โอ้ ติดนิ้วนี่ แกะไม่ค่อยออกเลยครับ ก็รีวิวพะเนียดบ่วงกิ่งกิ่งบ่วงเอ้ยไม่ใช่ ก็รีวิว กิ่งบ่วงครับกิ่งบ่วง กิ่งบ่วงซิ่งว่าไปงั้น <laughs> นี่ครับความยาวนี่ครับจะอธิบายให้ฟังนะครับความยาวทำไมถึงยาว ยาวมากเลยอ่าบางคนยาวมากครับอาจารย์ หกสิบห้าความยาวทั้งหมดอ่ะ อ่าตั้งแต่วัดตั้งแต่นี่มานะครับชนนี่นะครับหกสิบห้าครับ ทำไมไม่ทำสักสามสิบสี่สิบให้มันสั้นๆแบบนี้ อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม นี่เนาะ มันสั้นเปอร์เซ็นต์ การโดดมันก็จะน้อย ยิ่งยาวเปอร์เซ็นต์การโดดมันก็ยิ่งสูงใช่ไหมครับมันมีทางเลือกให้นกได้เหยียบมากขึ้นเข้าใจไหมครับ อ่า สำหรับ สายปงสายปลาน่ะนกมันระแวงอยู่แล้วถ้าสั้นมาแค่นี้เปอร์เซ็นต์การโดดมันจะน้อยกว่า ไอ้ยาวใช่ไหมครับอ่าทำไม ระบบพวกเนี้ยผมบอกไม่ได้อ่าเขาเป็นวิธีการทดของเขาเนาะทดเชือกทดสายของเขา อ่าจะไม่ใช่เป็นเชือกเส้นเดียวที่ว่าดึงมา กระตุกมาเส้นเดียวไม่งั้นก็เป็นคันฟาดแค่กระตุกฟาดมา ดีไม่ดีขึ้นคันลังขึ้นอะไรผิดเอาฟาดใส่หัวตัวเองอ่ามันก็ อันตรายนะครับแต่เนี่ยเขาเป็นเชือกอะไรทดของเขามาเป็นกลไกของเขาผมบอกไม่ได้ผมอยากบอกแต่ช่าง ไม่อยากบอกนะครับเข้าใจตรงกันนะครับที่ว่าผมไม่บอกอ่า เป็นลิขสิทธิ์เป็นเหมือนกับเป็นความคิดของเขาอะ <laughs> ก็ประมาณนั้นเนาะผมมีหน้าที่รีวิวให้เขานะครับไม่ใช่ว่ามีหน้าที่ บอก ให้รู้แบบทุกจุดนะแต่คนเอาไปใช้นี่ก็จะรู้ประมาณประมาณไหนประมาณไหนผมก็จะบอกไปอย่างเชือกมันขาดมาอะไรไปผมก็จะส่ง ไอ้ส่ง เรียกว่าส่งวิธีการ อันนี้ไอ้นี่เนาะร้อยเชือกระบบของเขาเนาะก็ประมาณไหนนี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะกระโจมให้ดูนะครับว่าประมาณไหนสรุปแล้วตัวนี้ก็คือ โอเคผ่านนะครับเป็นทางเดียวนะครับถ้าสองทางก็จะมียื่นสองข้าง นะครับระบบใหม่นะครับเป๊ะสังไอเป๊ะแน่นอนกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูทั้งสายป่าสายเมืองเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับแต่นี่ผมรีวิวก่อนวันนี้เป็นคิวลัดนะครับที่จริงอะผมมีคลิปประมาณ หกเจ็ด คลิปนะครับคลิปที่ว่าไปต่อ นกเขาชวาบ้างไปต่อกับทีมงานเมียนายสายโมกับอาจารย์แดงเซียนจ่อยกับเซียนสุบ้างกับไอ อะไรละเซียนเบนซ์อะไรพวกนี้แล้วก็ต่อนกเขาชวาคนเดียวแถวบ้านนี่บ้างแล้วก็มี อะไรนี่ต่อพะเนียด สี่ทางต่อดินพะเนียดสี่ทางต่อดินอีกก็มีนะครับมีหลายมีหลายคลิปครับแต่ว่าผมเอาคิวลัดคิวคลิปนี้ไปก่อนเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ อันนี้เนาะ ได้ดูก่อนเผื่อ ใครที่ว่านี่เนาะ ใครที่ว่าสนใจอะไรเนาะจะได้สั่งจะได้อะไรเนาะผมไม่บอกราคาบอกอะไรนะที่นี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะผิดกฎช่องเดี๋ยว เอ ไอ ไปตรวจเจอทีหลัง ไม่ดี เนาะ ผมบอกให้ท่านหนึ่งคนสองคนแต่ช่องผมโดนปิดไปตลอดเลยมันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ใช่ต้องเข้าใจครับนี่ครับคือกระโจมของแกส่งมาให้กระโจมส่งมาเพื่อประกอบใส่กับไอ้ตัวนี้สำหรับท่านที่ว่า ไม่มีนกเกาะกิ่งนะครับ นี่สามารถใส่กระโจมได้จบเลยนะครับกระโจมได้จบเลยนะครับ นี่ครับการใส่นี่ผมไม่เคยไม่เคยนี่ครับกระโจมแล้วก็ใส่นกพะเนียดของเราประตูอยู่ด้านข้างนี่นะครับ โอ้อาจารย์ทำให้แน่นหนาครับ นี่แน่นหนาครับนกไม่หลุดไม่อะไรแน่นอนครับนี่แน่นหนาครับ นี่ มีฝา ใส่มา ให้เป็นไอ้ถ้วยข้าวถ้วยอาหารให้ไอ้กับนกได้นี่ นี่ครับก็บ่งบอกให้ถึงว่าไอ้ก็บ่งบอกได้ว่า พี่จ่าแกพี่จ่าสายล่าแกมักเล่าห้อง <laughs> ตามภาษาเนาะไอ้ผมมักห้องก็อาศัยว่ากันไปเล่นสนุกครับผม นี่เนาะวิธีการใส่อู้ไทยกำเมืองกำก็บอกว่ากันเด้อพี่น้องเอ๋ยผมคนเหนือครับผมคนเหนือ นี่ครับการใส่ ผมก็บอกในคร่าวๆนะครับใครที่ว่าอุดหนุนอะไรของผมผมก็จะให้คลิปให้อะไรการประกอบอะไรไปเนาะว่าประมาณไหนประมาณไหน อ่า ไปพูดกัน ในไอในนี่ดีกว่าส่วนตัวดีกว่านี่นะครับ นี่ครับใส่กระโจมเสร็จเรียบร้อย ยังไงก็โดดครับนกยังไงก็โดดยังไงก็ไม่รอดเนาะนี่นกต่อของเรามันอยู่ตรงนี้นะครับ เราหันตัวนี้ใส่ออกพุ่มมาเลย อ่ายังไงก็โดดครับตามคลิปที่ว่าผมทำให้ดูเนาะอย่างที่ผมไปกับอาจารย์แดงแล้วพวกนั้นโอ้วางต่ำๆครับวางกับแถวข้างสวนรั้วอย่างเป็นป่าเป็นอะไรนะครับนกมันจะอาศัยที่คนอยู่นะครับอ่าสังเกตจะอยู่ตามทางอยู่ตามต้นไม้ข้างทางที่ว่าเป็นทางเข้าป่าเข้าอะไรนะครับจะไม่อยู่ในป่าทึบจริงๆมันจะไม่อยู่มันจะกลัวนะครับมันจะกลัวอ่าจะเป็นเฉพาะบางตัวอ่าแต่ส่วนมากมันจะกลัวกลัวเหยี่ยวกลัวอะไร อันตรายเนาะแล้วก็ใครที่ว่า อันนี้เนาะ แล้วก็ใส่หัวเส้าตรงไหนใส่ตรงนี้ครับ ไปเจาะกันเอาเองครับใครมีหัวเส้าหัวขันน็อตนะครับเป็นหัวขันน็อตครับไปเจาะใส่เลยครับหรือว่าใครมีหัวเส้าแบบ เรียกว่าอะไรเนี่ยหัวเส้าแบบ แบบไอ้สลักเนาะเป็นสลักก็ไปเจาะใส่กันเอาเองครับไม่ไม่ใช่ ไอ้ไม่ต้องไปเจาะก็ได้อ่าแค่เสียบสลัก ผ่านรูตรงนี้แล้วก็มันก็มีตัวค้ำอะไรอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะเป็นลวดค้ำอะไรอยู่นี่แล้วก็ขึ้นแค่นั้นครับไม่ยากครับไม่ยากการใส่นี่ไม่ยากถ้าคนเล่นเนี่ยไม่ต้อง เอาง่ายแค่ไปดัดแปลงใส่ก็คือจบเลยเนาะนี่ครับใส่ตรงนี้นกตรงนี้ เหยียบตรงนี้พางดีๆอ่าใครที่จะไปเจาะลวดเจาะอะไรใส่ทำพุ่มทำอะไรทำพางพางให้มันเอากิ่งไม้อะไรใส่เสียบอะไรก็ตามใจตามจินตนาการของทุกๆท่านเลยเนาะอ่าก็ประมาณไหนประมาณไหน เด็ดแน่นอนครับนี่ นี่ครับประมาณนี้เนาะ นี่ผมก็จะใช้กับ เส้า เส้าผมก็จะใช้กับเส้าผมก็จะใช้กับเส้าสายป่าตัวนี้นะครับ นี่ เส้าสายป่าตัวนี้นะครับ นี่ครับก็ก็แค่ใส่ใส่ไอ้นี่ ตัวรองไปนะครับใส่ตัวรองไป ตรงพื้นนี่ นี่ครับ เจาะใส่ครับ นี่ ใช้กับเส้าสายป่าตัวนี้นี่ครับ นี่แล้วเราก็หมุนมันมีไอ้ตัวเนี้ยมันหมุนได้ รอบทิศทางนะครับเราก็หมุน เราเสียบอะไรพวกนี้เสร็จเอาง่ายๆก็คือเราขึ้นตัวนี้เสร็จแล้วเรามาเอานกที่ใส่กระโจมมาใส่ทีหลังแล้วก็หมุนเส้า หมุนเส้าครับแล้วก็ คราวนี้เราก็ไปเล็งต้นไม้ว่าทิศทางประมาณไหนเราจะเกี่ยวประมาณไหนแล้วก็หมุนขอหาเลยนะครับหมุนขอ หาว่าจะเกี่ยวประมาณไหนให้มันอยู่ประมาณไหนนี่ครับก็ประมาณนี้เนาะ เส้าสูงไปหน่อยนี่เส้าสายป่าใครสนใจติดต่อมาได้ครับนี่ครับใครต้องการด่วนก็เอาของผมไปเลยนี่ครับสามตัวนี้มีเก้า มีเจ็ดเมตรเก้าเมตรแล้วก็สิบเมตรนะครับถ้าเป็นเส้าสายเมืองก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เส้าสายป่าถามว่าเส้าสายป่าเล่นสายเมืองได้ไหมผมเล่นได้ครับคนอื่นผมไม่แนะนำครับ ผมเล่นได้คนอื่นผมไม่แนะนำบางคนการเล่นการอะไรไม่เหมือนกันเนาะอยากได้นกจน อันนี้ อ่ามีอันตรายเป็นอันตรายนี่ครับการถอดไม่ยากครับ นี่จบ การเก็บ การเก็บง่ายกว่าขึ้นถามว่าทำยากไหมยากสำหรับคนมือใหม่ ผมแต่ของผมเนี่ยไม่ยากนี่ครับ นี่ครับทั้งชุดนี่ก็เป็นชุดของเขาเนาะก็ ไอเท้านิดๆเนาะเท้านิดๆนะครับทั้งชุดนี่นะครับ ก็สอบถามอะไรกันเข้ามาได้เนาะผมจะไม่บอกในหน้าที่นี้อ่าบางท่านว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ่า เดี๋ยวจะผิดกฎช่องนะครับตอนนี้ไม่ผิดแต่วันหน้ามันต้องผิดครับผมนี่ครับ เอ ไอ ตรวจเจอทีหลังเกียรไปลบคลิปทีหลัง นี่ครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะนี่ครับก็ สรุปแล้วคือว่า หนึ่งทางเนาะกิ่งบ่วง ชุดหนึ่งชุดนะครับหนึ่งทาง กระโจมติดกิ่งนะครับ นี่ใครจะเป็น สั่งแบบ ไม่มีกระโจมเขาก็จะมีกิ่งให้นกเหยียบนกต่อเกาะนกต่อเหยียบอยู่ตรงนี้อ่าแต่ให้ใครสั่งมีกระโจมก็จะมาประมาณนี้ไม่มีกิ่งให้เหยียบนะพี่จ่าสายล่าแกเป็นนักประดิษฐ์ประดอยอยู่แล้วนะครับโอเคครับกิ่งบ่วงพร้อมกระโจมติด นี่ครับกิ่งบ่วงพี่จ่าสายล่านะครับช่างโคราชแต่อยู่ อะไรนี่ชัยภูมิเนาะเอามีอะไรอยู่ชัยภูมิมั้งหรือว่ามาทำงานนะไม่รู้ไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเนาะไม่ได้ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวแกอะไรมากมายโอเคครับเก่งคนเมืองแพร่เคเคฟาร์มนกเขาใหญ่คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่ว่าอยากรู้สอบถามโทรเข้ามาเลยดีกว่านะครับนี่ครับคอมเมนต์มาผมแค่ตอบได้แค่คร่าวๆนะครับตอบเยอะไม่ได้ครับข้อมูล เนาะโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับเก่งคนเมืองแพร่เคเคฟาร์มนกเขาใหญ่กิ่งบ่วงพี่จ่าสายล่านะครับครับ